ให้เลือกนะครับ หัวหน้าเก่งพร้อมบวก หรือหัวหน้าดีไม่ fight กับใครเลย คุณจะเลือกแบบไหน คือวันนี้หัวหน้าเก่งพร้อมบวกแม่งคืออะไร แม่งเก่งทำงานเก่งและ fight เอาให้แบบผลลัพธ์แม่งเกิดขึ้น เจอแผนกไหนไม่ work fight กับมัน เจอทีมงาน fight กับมัน แล้ว fight ให้งานแม่งดี งานแม่งออกมาเต็มที่ งานดีนะ งานบวก แต่ถ้าคุณเจอหัวหน้าที่แม่งใจดีอ่ะ อ๋อ ไม่พูดไม่ด่า จะไปจะไปเสนองานก็ไม่ fight กับใคร คุณคิดว่าอันไหนดีกว่าสำหรับผมนะครับ หัวหน้าเก่งพร้อมบวกเนี่ย มันจะทำให้คุณโอกาสเติบโตได้ดี แต่อาจจะกดดันหน่อยนะ แต่อาจจะรู้สึกว่ามันอึดอัดนิดนึง แต่ว่าคุณรู้เลยครับว่าไอ้แรงกดดันนั้นน่ะมันเป็นส่วนประกอบสำคัญเลยที่ทำให้คุณเติบโตได้ แต่หัวหน้าดีก็ดีไปอีกแบบหนึ่งครับ ตรงที่ว่าคุณไม่ต้องเครียด คุณไม่ต้องซีเรียส แต่ว่าชีวิตก็ชิลๆโตช้าๆ บางทีไม่ต้องสู้กับใคร ก็อยู่นิ่งๆใน comfort zone ตัวเองก็ได้นะครับงั้นวันนี้คุณต้องเลือกครับว่าชีวิตคุณอยากจะโตก็เก่งพร้อมบวก ถ้าอยากที่จะสบายก็อาจจะเจอหัวหน้าดี ไม่ต้อง fight กับใครก็ได้ครับ เลือกเอาครับ อยากโตหรืออยากอยู่เฉยๆ มันแล้วแต่ยุคสมัยและแล้วแต่ชีวิตของเราครับ ผู้นำลงมือทำเต็มร้อยครับ ผู้นำคนเดียวไม่สามารถพาองค์กรไปสู่เป้าหมายได้ เพราะถ้าคุณสร้างผู้นำได้ นั่นนะครับคือกำไรขององค์กร